สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาว ซึ่งนั่นก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวหนึ่งค่ะ ที่ให้คุณแก่ดวงชะตาได้ ดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง โชคลาภ ความรัก ความสุขนะคะ เมื่อทำการโคจรยกย้ายก็จะส่งผลในเรื่องของการเงินการทองและความสัมพันธ์ รวมไปถึงเรื่องของกิเลสตัณหา ความรักความใคร่นั่นเองค่ะ แต่เราก็ต้องพิจารณาว่าดาวพระศุกร์ไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด หรือโคจรในครั้งนี้ไปเจอดาวใดไปร่วมกับดาวใด ดังนั้นดาวพระศุกร์ก็มีโอกาสที่จะให้โทษได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาเช็คกันเลยในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าอิทธิพลจากดาวพระศุกร์จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณค่ะ และอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระศุกร์ครองอยู่ก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนอรินั่นเองนะ ในวันที่ 15 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 8 เมษายน ชาวลัคนาราศีพฤษภคะดาวประจำตัวของคุณจะทำการโคจรไปอยู่ที่ราศีเมษนั่นก็คือไปอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาค่ะแต่ยังไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะการที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในราศีเมษครั้งนี้ ก็ถือว่ามาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นั่นเองค่ะการที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรแม้จะเป็นเรือนเสียคือเรือนวินาศแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ อาจจะมีเรื่องราวความเสียหายความเครียดความกังวลเกิดขึ้นบ้าง แต่คุณก็ยังเจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอคนรอบข้างที่ดี ที่คอยเกื้อกูลสนับสนุนอยู่เรื่อยๆไม่ขาดสายแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวของคุณมาอยู่ในเรือนวินาศครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระราหูค่ะซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณและดาวพระราหูก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งคือเทวีโชคอยู่ในขณะนี้ดาวพระศุกร์เข้าเรือนวินาศชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีความเครียดอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินการทองหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพตัวคุณอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายหรือรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวปวดตามเนื้อตามตัวหรือว่าถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นคนในครอบครัวนะคะที่มีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายบางคนชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีอารมณ์แบบนอนไม่ค่อยหลับนะคะหรือว่านอนแล้วก็รู้สึกว่ามันปวดคอตื่นเช้ามาไม่กระปี้กระเป๋าปวดหลังปวดเอวอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของการขี้หลงขี้ลืมทำของหายแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะวิธีแก้ง่ายๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะพยายามนั่งสมาธิก่อนนอนสวดมนต์ก่อนนอนอันนี้ก็พอจะช่วยกันได้นะไม่พอเท่านั้นค่ะในระยะวันที่15มีนาไปจนถึง8เมษายนนี้ชาวพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะคะซึ่งการเดินทางไกลของคุณในช่วงนี้ก่อเกิดผลดีค่ะมีเกณฑ์ที่จะนำตัวเลขเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือห้องพักมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่ดีเจอคนที่เป็นมิตรไมตรีในระหว่างการเดินทางนะคะหรือว่าเดินทางไปแล้วได้พบเจอบรรยากาศที่มันจรรโลงใจได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อนมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่ามีโชคจากการเดินทางคือเดินทางแล้วออกจากจุดเดิมที่คุณเคยอยู่แล้วมีความสบายใจกลับมานั่นเองค่ะรวมไปถึงชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปถึงต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการติดต่อกับคนทางไกลก็ได้นะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือเรื่องของศัตรูในที่ลับอาจจะมีคนที่ไม่หวังดีอาจจะมีคนประสงค์ร้ายต่อคุณแต่เขาไม่ได้เปิดเผยตัวเพราะอะไรเพราะดาวพระศุกร์นั้นนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยอริเข้าวินาศแบบนี้นะคะคือศัตรูไปอยู่ในที่ลับหูลับตาไม่ได้เปิดเผยตัวตนซึ่งอันนี้คุณจะต้องระมัดระวังอย่าทำอะไรผิดกฎผิดกรอบอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของการผิดกฎหมายหรืออะไรที่มันเป็นธุรกิจสีเทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามหลีกเลี่ยงกันหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะในระยะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของรายจ่ายด้วยต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดี มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับของเสียของพัง มีเกณฑ์ที่จะเจอกับรายจ่ายที่จุกจิก เป็นรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ เป็นรายจ่ายฉุกเฉินประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดความอ่านตัวเองด้วย ช่วงนี้ความคิดสับสนวุ่นวายค่ะ ต้องรอบคอบ ต้องมีสติอยู่เสมอ ยิ่งดาวพระศุกร์มาเจอกันกับดาวพระราหูที่เรือนวินาศแบบนี้ ซึ่งสองดาวนี้ถือว่าเป็นดาวคู่มัวเมาค่ะ อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพลั้งเผลอไปทำอะไรที่มันไม่ถูกกฎไม่ถูกเกณฑ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลัง งานออนไลน์ หรือศาสตร์แปลกๆ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ แบบนี้กลับกลายเป็นว่าจะส่งผลดีค่ะ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมการบำรุงนะคะ อย่างเช่นงานช่างทุกรูปแบบ งานที่เป็นงานจำเพาะที่ไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน แบบนี้จะกลับกลายเป็นว่าส่งผลดีอย่างมากต่อดวงชะตา คุณจะหาเงินหาทองได้มากเลยทีเดียวนะคะ ในระยะนี้ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ทำงานบริษัทเป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ต้องใช้งานที่ต้องทำงานแบบใช้ความคิดใช้ไอเดียค่ะ อย่าเพิ่งเปิดเผยความคิดหรือไอเดียของตัวเองให้คนอื่นรู้ ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกลอกผลงานอาจจะถูกเลียนแบบผลงานได้ รวมไปถึงอาจจะมีคนเอาเรื่องราวของคุณไปเปิดโปงในด้านอื่นๆด้วย ความลับอะไรที่คุณอยากจะเก็บไว้ก็เก็บเงียบไว้ก่อนนะคะ รูดซิปไว้หน่อยนะคะ อย่าเพิ่งไปเล่าบอกใครมากแม้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนสนิทก็ตามเราต้องเผื่อใจไว้ก่อนนะคะ ว่าในช่วงนี้เราไม่ควรที่จะเปิดเผยเรื่องราวความลับอะไรนะ รวมไปถึงไอเดียความคิดเจ๋งๆอะไรเนี่ยขอให้เจอจังหวะที่เหมาะสมก่อนค่อยเปิดเผยออกมาแบบนี้จะดีกว่านะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนี่ก็คือสิ่งที่สมัยอยากจะบอกอยากจะเตือนกันไว้ค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ